บทขัดของสูตรธรรมจักรปวัตตนสูตรนี้ ก็มีหลายสำนักหลายวัดที่ขัดกันไปในรูปแบบที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นการขัดแบบสังโยคก็ดีหรือการขัดแบบภาษามคธก็ดี ในวิดีโอเทปนี้ก็จะเป็นการขัดแบบมคธซึ่งเป็นแบบของสำนักที่ผู้ขัดได้จำพรรษาอยู่ เพื่อจุดประสงค์เป็นการฝึกขัดและก็เป็นแบบอย่างแก่พระภิกษุบางรูปบางท่านที่อยากจะขัดเป็นภาษามคธถูกบ้างผิดบ้างก็เป็นเรื่องของธรรมดา เป็นเรื่องปกติไม่มีใครทำถูกต้องที่สุดและไม่มีใครทำไม่ถูกต้องที่สุดเป็นลักษณะที่เป็นรูปแบบแต่จำจำเพาะ อนุตตรัง อภิสัมโพธิง สัมพุชฌิตวา ตถาคโต ปฐมังยังอเดเสสิ ธรรมจักกัง อนุตตรัง สัมมเดวปวัตเตนโต โลเกอัปปานติวัตติยัง ยถาคาตา อุโภ อันตา ปฏิปัตติจะมัต ขิมา จตุสวาริยสัญเยสุวิสุทธัง ยอน ดัสสนัง เดสิตัง ธัมมราเจนะสัมมาสัมโพธิกิตตนัง นาเมน วิสสุตัง สุตตัง ธมฺมจกฺกปฺปวตฺตนํ เวยยากะรณปาเฐน สงฺคีตนฺตมภณาม เส